ดีค่ะวันนี้ พี่หมอจะมาใส่ เมล็ดลงไปใน นั้นนะครับก็คือการใส่ลงไป เอาเอาเอานิ้วเนี่ย กดลงไป ก็ใส่ แล้วก็เอาดินกบลงไปแบบนี้ครับ แบบนี้แล้ว ล้างมือด้วยครับเพราะเดี๋ยวไส้เดือนมันติดมือตอนนี้มันคือดินขี้ไส้เดือน อืม ก็ต้องไป มืออื่นครับเพราะเดี๋ยวมือเดือนเดือน ขี้ไส้เดือน แล้วก็หวังไป กดไป แล้วก็ เป็นแถวแถว ไม่ต้องเป็นแถวแถวสี่แถวก็ได้เอานิ้วโป้งกดแล้วก็ฝัง ต้องใช้ดินเพราะ ต้นไม้มันต้องใช้ดินนะ เพราะมันจะได้ มันจะได้แบบกบได้มันจะได้ มันจะเรียงลำดับได้หลายต้น ครับแต่ต้องหย่อนมาเป็น ล้านเม็ด พันเม็ดนะครับ อันนี้พันเอามัน ฝังใกล้กันหรือเปล่า เนี่ยส่วนนี้ยังไม่ใคร เดาะลงไปเลยแต่ระวังเมล็ด ออกนะ ดูแลต้นไม้เอ้ย เดาะไปลึกเลยเหรอ เกือบโดนไส้เดือนเนี่ยโอเค เป็นเป็นไหนหลายๆเมล็ดเลยครับ โอเค เราใส่เมล็ดลงไป นิ้วโป้ง กดลงไปแล้วก็ปิด แบบมันมา พี่หมอใช้ นิ้วข้างขวาเนี่ย นิ้วโป้งเนี่ยต่อลงไป หย่อนลงไปหลายๆเม็ด โอเคผมอันนี้ ไม้อาจจะติดกันหน่อยครับ ต้นไม้ติดกัน เออต้นไม้ตรงนี้ เราห่างๆกันหน่อยครับ ก็เคยใส่แล้ว ก็คือฝังไปนี้ได้เลยครับ ฝังไป ฝังไปเยอะๆนะครับ ไม้มันจะได้แบบฝังกันไปเรื่อยๆ กันไปเรื่อยๆแต่ครั้งนี้ หมอย่อนเมล็ด ลงไปในดิน บางทีก็มีสองเมล็ด มันสองต้นเนี้ย สองต้นเนี้ย ต้นต้นเนี้ยมันมีสองต้นนะครับ ต้นเนี้ยมีสองต้นสองต้นนะครับ สองต้นมีสองต้นนะครับ เดี๋ยวพี่หมอจะกดอันนี้ลงไป ก็ปิดคว่ำลงไป มันต้องใส่เมล็ดลงไปเยอะๆนะครับ เพราะลมแรงแล้ว พอฝนจะตกด้วย ฝนตกอ่ะต้องรีบเอาแต่เข้าไปในบ้าน แล้วก็ฝัง มันลงไปฝังฝังลงไป หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะครับ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เอาเม็ดเลย เอาเม็ดล่นแล้ว เม็ดก็หล่นๆอยู่นั่นแหละ ฝังมันในดินก็ได้นะครับ นะ ก็มีที่ฝังเยอะแยะ มาฝังตรงนี้ได้ ไปเพราะว่า แดดออกแล้ว ต้องฝังต่อได้ ฝนจะตกไอ้ เขาทำอะไรอ่ะ อีกหนึ่งนาทีอาทิตย์มาดูกัน แต่มันแต่มันต้องใช้ดินครับเพราะมันจะขึ้น รากข้างใต้ดิน ครับ แต่อย่าให้มันอยู่ใกล้กันนะครับ เพราะมัน อาหารกินกัน ได้ครับ คุยออก